ฮัลโหลขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผม คลิปในวันนี้ผมครับก็จะมาสอนใช้งานคำสั่ง fill เชิงลึกนะครับผม โดยคำสั่งนี้ครับผมจะแบ่งเป็นสอง อี พี นะซึ่งอ่าอันแรกก็คือจะผมครับจะสอนอ่าการใช้งาน เขาเรียกว่าอะไรการใช้งานแบบอ่าคำสั่งเชิงลึกเฉยๆแต่อันที่สองก็จะสอนแบบ อ่าใช้งานแบบประยุกต์ใช้นะครับผมอ่าโอเคครับก่อนที่จะไปรับชมกันครับผมก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ โดยปกติครับผมอ่าคำสั่ง fill ที่คนส่วนใหญ่มักจะใช้กันนะผมจะเป็นการ fill เพื่อทำให้พื้นที่นั้นมันแบบ อ่าว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งวิธีการ fill หลักๆก็ที่ผมเคยเห็นนะที่คนส่วนใหญ่ใช้กันเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู นี่ผมก็จะเป็นอ่า วิธีที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันนะซึ่ง ก็คำสั่ง fill ที่จริงมันสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวจะเอาคืนก่อน อืมช่างมันเถอะอ่าโอเค อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะโอเคผมเราจะมาวันนี้ผมจะไม่ได้มาใช้อ่าแบบนี้แน่นอนเนาะเออ วันนี้ผมเขาจะมาใช้แบบอ่าแบบอันนี้นะแบบอะไรวะเขาเรียก เออช่างมันเถอะ <laughs> เราขอพิมพ์พิกัดสักครู่นะครับ นี่ผมผมครับก็จะมาใช้ไอ้สอนสอนใช้ไอ้พวกนี้เลยไอ้พวกห้าตัวด้านหลังเนี่ยว่าใช้การไงครับผมอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าใช้งานไงเนาะอืม ซึ่งผมจะยกตัวอย่างอันแรกผมเป็น destroy ผม destroy ก็คือการทำลายนี่มันจะทำลายอ่านี่เราทดสอบด้านล่างเนาะนี่ แต่สังเกตว่ามันเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะแต่ว่าเราได้ฝุ่นกระจกไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือ ตอนฝุ่นกระจกผมดินด้านล่างผมจะถูกทำลายลงมาเห็นไหมเนี่ยดินด้านล่างก็คือจะหายไปเลยแล้วก็จะได้ของแถมมาเป็นไอเทมนะครับผมมาประมาณนี้เลย นี่เดี๋ยวเรามาลองดูกันใหม่ ถ้ารอบนี้ผมใช้เป็นเท่าไหร่ดี ลบห้าจนถึงลบหนึ่งอ่ะ ก็จะเป็นการทำลายหนึ่งสองสามปึ๊บนี่ มันก็จะได้ของแถมมาเป็นกระจกเนาะแล้วก็การฝุ่นมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยซึ่งการใช้งานในตัวนี้ผมก็ส่วนใหญ่ผมจะเป็นการอ่าทำพวกระบบขุดอะไรนี่แหละอืมนั่นแหละประมาณนั้นเลยนะครับผม อ่าผมอย่างต่อมาผมที่ผมจะมาทำก่อนครับผมก็คือ เป็นในส่วนของ hollow hollow ก็คืออ่ามันจะกลวงครับผมเมื่อเราใช้งานเนาะนี่ ปรับมาเลยปุ๊บ จะสังเกตว่าด้านล่างครับผม มันจะกลายเป็นห้องโล่งเนาะนี่ ก็เราสามารถนำไปทำห้องโล่งๆได้ง่ายเลยเนาะนี่ประมาณนี้เลยครับผม อ่าครับผมอย่างต่อมาครับผมที่ผมจะมาบอกก็คือ เป็นในส่วนของ อ่าต่อจากนี้ต่อจากอ่า hollow เนาะก็จะเป็นในส่วนของ keep ผม keep คืออะไร keep ก็คือ มันจะแบบไม่ทำให้สิ่งก่อสร้างนั้นๆมันอ่าพังเสียหายเนาะก็คือสมมติเรามีบ้านแล้วกันเดี๋ยวทดสอบกับ map เลย แล้วผมแบบเผลอฝุ่นเล่นๆนะอ่าเผลอฝุ่นเล่นๆนะ ปึ๊บ เดี๋ยวมันต้องให้รัศมีกว้างกว่านี้ มันค่อยจะเห็นภาพเอ้ยช่างมันเถอะปึ๊บ นี่ นี่ครับผมเมื่อผมใช้ไปจะสังเกตว่า นี่ผมสิ่งก่อสร้างที่เคยมีอยู่มันจะไม่เป็นไรนะครับผมมันจะเหมือนแบบว่า เอ้ยก็คือแบบเหมือนเอาพวกนี้ไปเติมเต็มอากาศแทนอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนั้นเลยเดี๋ยวเราเอาคืนก่อน ก็วิธีนำเอาคืนก็ง่ายมากผมเราก็ใช้เป็น อ่าตามด้วยพิกัดแบบนี้เนาะแล้วก็ air ศูนย์แล้วก็ตามด้วย replace ผม replace เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนะครับอืม replace แล้วก็ตามด้วยบล็อกที่เราต้องการลบออกปึ๊บก็จะหายไปเลยนะครับผม ก็จะมีเศษเหลือนิดหน่อยช่างมันเถอะเราก็มาทุบเอาก็ได้ ใครขี้เกียจก็ทำแบบกวางกวางเลยเนาะ อ่าโอเคผมอย่างต่อมาก็จะต่อจากคลิปก็จะเป็นในส่วนของ outline ผมอ่า outline outline นี่ก็เหมือนกับ hollow เลยเนาะเพียงแต่ว่า อ่า outline ผมมันจะแบบเวลาเราฟุนใช่ไหมคือมันจะถัดออกไปอีกบล็อกหนึ่งครับผมนะ ก็เข้าใจง่ายๆเลย อืมสมมุติ outline เป็นห้าแล้วกัน แล้วเราตั้งอันนี้เหมือนกันนะผม รัศมีมันจะกว้างกว่า นิดนึงครับผมกว้างมาแค่หนึ่งอืม แต่ว่าตอนนี้เหมือนเกิดปัญหานิดหน่อยใช่มันเถอะ นี่ ก็ออนไลน์ผมนี่จะสังเกตว่าห้องมันจะกว้างกว่าเนาะซึ่งมันมองไม่ค่อยมันมองยากอะเนี่ย คือมันเอาง่ายคือมันกว้างกว่ามานิดหน่อยครับผมประมาณนั้นเลยเนาะ อ่าพี่ครับผมต่อมาก็จะต่อจากออนไลน์ผมก็จะเป็นในส่วนของ replace ผมอันสุดท้ายเนาะ replace นี่แหละ base อันนี้สุดละ base สุดละ ก็จะเป็นคำสั่งการแบบยังไงอะ เหมือนเราต้องการลบแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งออกเราก็ทำงานได้ง่ายเนาะสมมติเราต้องการลบกระจกออกเราก็ใช้เป็น L ศูนย์แล้วก็ replace glass นี้นะปุ๊บเห็นไหมกระจกก็จะหายไปครับผมประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ลบได้ ซึ่ง command นี้ผมมันเหมาะมากสำหรับการอ่าเวลาโดนเกรียนด้วยลาวาเนาะ อยู่ก็มีพวกเกรียนพวกอะไรไม่รู้ มาเกรียนเราเงี้ยเราก็วางลาวาแล้วก็ออกไปนะครับแล้วก็วางน้ำเป็นของแถมด้วยเนาะบางที อ่ะบางทีอาจจะวางน้ำเป็นของแถมด้วย เราก็วางน้ำแล้วก็แล้วก็กดออกไปเลยนี่ปัญหาก็คือนี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเกิดอะไรขึ้นคือเราคงไม่มาไล่ทุบหรอกจริงไหม ก็วิธีการใช้งานผมเราก็พิมพ์อะไรผม ทับฟุนครับผมเราก็ตามด้วยขีดสิบเราใช้ประมาณสิบก็พอเนาะ แล้วก็ออกทีละอย่างครับผมอ่ะเราก็ทำอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็ตามด้วย air ครับผมศูนย์แล้วก็จะให้มัน replace ไปที่ ลาวาก่อนเลยเนาะ อืม flowing ผมใช้เป็นอ่าลาวา flowing ลาวาอย่างนี้เนาะ แล้วก็ปิดไปก่อนถ้ามันไม่มีก็แล้วไปนะ แล้วก็ตามด้วยอ่า water ครับผมอ่า flowing flowing water เอากรอบมาไว้ก่อนปึ๊บ ถ้า flowing ไม่ได้ก็ลองเป็นอ่า water เฉยๆนะครับอืม นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับอ่า ต่อมาผมก็ยังมันก็ยังจะมี obsidian มีอ่า นี่เราก็ทำเหมือนเดิมเราก็วางไปเลยเนาะ เราก็ใช้เป็น cobble ผมอ่า cobble stone วันนี้เนาะก็วางไปปึ๊บเห็นไหม นี่มันก็จะหายไปง่ายๆเนาะอาจจะมีลาวาหลงเหลืออยู่บ้างก็เราก็ทำเหมือนเดิมเลยเนาะอืม นี่มันก็จะค่อยๆหายไปนั่นเอง ก็หรือบางทีเราอาจจะไม่หายเราก็ลองใช้เป็นลาวาเฉยๆนะครับอ่า ลาวาปุ๊บ นี่มันก็จะหายไปแล้วนะครับผมมาง่ายๆเลยเนาะอืม ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ส่วนนี้ก็ไปแล้วครับผมโชคดีครับผมสวัสดีครับ